เดี๋ยวจะลองดูว่าวัวจะกินทุเรียนไหมครับ วันนี้เอาทุเรียนมาให้วัวกินเม็ดหนึ่ง ดูมันเหมือนจะน่าจะอยากกินนะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ดูได้กินไหม กินเป็นไหม ลองดูนะ ดมดูก่อน ดมดูก่อน เฮ้ย ไม่กินอ่ะ เฮ้ย <laughs> เสียดายทุเรียนด้วย ตั้งเม็ดหนึ่งอ่ะ เฮ้ย หลายบาทนะเนี่ย เอ้า ลองดมดู วาย วัวไม่กิน สวยแล้ว เอาอีกทีนึง อีกทีนึง